เออคืออะไรเห็นไอ้ไทยมาเอาเงินอีกสิบห้าล้าน
ยืมยืมพี่อันนี้ที่ผม
ยืมยืมมันก็ต้องมีข้อตกลงอ่ะว่าต้องคืนพี่ทุกวันอ่ะ
ก็ถ้าว่าคืนทุกวันมันก็ต้อง ทุกคนก็ต้องส่งกันทุกคนนะทางนั้น
ไม่รู้ว่าถ้าพี่พี่ออกไปแล้วอ่ะก่อนหน้าในยี่ห้าล้านแล้วคนอื่นมันก็จะสบายไปหรือเปล่าอ่ะให้พี่ออกให้ตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
ไปเดี๋ยว
คือยืมมายืมได้ไว้แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องมาจ่ายอ่ะจะจ่ายพี่ยังไงอ่ะต่อต่อวันอ่ะ ทุกคนมันต้องออกทุกทุกคนมันต้องออกออกเท่ากันหมดเว้ยมันมันจะต้องไม่กินแรงกันเว้ย ราคาบ้านทั้งหมดเท่าไหร่รวมรวมมาเลยรวมแบบรวมมาเลยอ่ะรวมแบบ รวมทั้งราคาบ้านทั้งราคารั้วทั้งราคาแต้มไหนลองรวมให้พี่หน่อย
ตอนนี้เหลือห้าสิบล้านที่ต้องจ่ายเขา
ทั้งหมดอ่ะที่เราจะต้องจบอ่ะบ้านหลังเนี้ยเท่าไหร่
ห้าสิบ
จบ
ห้าสิบพี่
ไม่ไม่ไม่เริ่มตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เริ่มตั้งแต่แรกเลยดิ
ไม่หมายถึงอะยังไงอ่ะ
ก็คือรวมทุกอย่างตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้งแต่ดาวตั้งแต่เบสเซ็ตดาวเบสเซ็ตหลังนี้มันกี่บาทพี่อยากรู้แค่นั้น
อ๋อ ตอนนั้น เหมือนลุงเป็นคนจ่ายค่าแต้มอ่ะผมไม่แน่ใจค่าแต้มเท่าไหร่
แต้มตอนนั้นรู้สึกว่าจะจ่ายไปห้าสิบเจ็ดล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ห้าสิบเจ็ดล้าน ห้าสิบเจ็ดล้านแล้วค่าบ้านเท่าไหร่ ไม่ไม่เราลองให้สมชายทำอย่างนี้ว่าสรุปแล้วบ้านหลังนี้ราคามูลค่าเท่าไหร่แล้วเราก็หารเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องจ่ายค่าบ้านหลังนี้คนละเท่าไหร่ แล้วก็หักส่วนเนี่ยของพี่ไปแล้วส่วนที่เหลือก็คือเท่ากับว่าก็คือยืมเข้าใจปะ
แป๊บนึงนะพี่ไทยมันมันมันทำมันเหลือสิบห้าล้านเลยเหรอพี่
บ้านเราเนี่ยห้าสิบล้าน
ไม่ใช่ตอนเนี้ยคือเราเก็บเก็บครบทุกคนยัง
ยังไม่ครบทุกคน
ขาดใครอ่ะ
ขาดไอ้จุกอีกห้าแสนไอ้เซิร์ฟ นี่นะ
เปิดตะโกนหน่อยพี่
เปิดตะโกนเลยที่ใครยังไม่ได้จ่ายอ่ะเปิดตะโกนเลย พี่จุกทำไม
มันต้องเคลียร์จบแล้วนะเพราะว่ามัน
มันมันมันเบ็ดเสร็จแล้วว่ามันรู้สึกว่ารวมร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ทั้งหมดร้อยบ้านมันเก้าสิบใช่ไหมแล้วทีซีมันกินดอกสิบล้านถูกไหมแล้วผ่อนน่ะ เท่ากับบ้านร้อยล้านถูกไหมแล้วก็พวกแต้มอะไรอีกเจ็ดสิบเจ็ด
เพราะว่ามันถ้ามันคนละล้านมันก็จะได้สี่สิบ
ทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านถ้าเราเอามาหารกันจริงๆอ่ะแม่งไม่กี่ไม่กี่บาทเองนะคนละสี่ห้าล้านเองนะ ก็คือจะได้บ้านแล้วนะ
ล้านเดียวยังไม่จ่ายเลย
ใช่พี่พี่ชาลิฟคือตอนเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า
พี่อะให้ยืมได้อยู่เว้ยแต่ว่าทุกคนที่มันไม่กระตือรือร้นมันก็จะไม่กระตือรือร้นไงพี่ก็ต้องมาออกให้ตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันเนี้ยคือผมกำลังจะจะได้จะได้เคลียร์ไงว่าเออเพราะว่าถ้าสมมติแล้วมันคนละล้านสี่สิบคนมันก็จะได้สี่สิบล้านไง ซึ่งอีกสิบล้านอ่ะเดี๋ยวเราเราค่อยเคลียร์แต่ตอนเนี้ยคือเคลียร์สี่สิบล้านก่อน
เอาเอางี้เดี๋ยวพี่อ่ะให้ไปอีกสิบห้าล้านพี่จ่ายไปก่อนยี่สิบห้าใช่ไหมพี่ พี่จ่ายไปก่อนยี่สิบห้า พี่จ่ายไปแล้วยี่สิบห้าแล้วพี่ให้อีกสิบห้าเป็นทั้งหมดพี่จะออกไปสี่สิบล้านงั้น พี่เอาคืนแค่สามสิบพอพี่ออกให้สิบล้านเลย โอเคไหม
โอเค ข้อตกลงก็คือ
พี่ออกคนเดียวให้สิบล้านเลย
ก็คือให้พี่ทุกวันมันเท่าไหร่
แต่ไทยกูขอเคลียร์ยอดเก่าก่อนดีว่าใครค้างใครบ้างนะ
สองสี่แปด
จุงบ๊อบเซิร์ฟจุกขาดห้าแสนในเจ็ดขาดสอง
เปิดตะโกนเลยพี่เปิดตะโกนเลย
ตะโกนเลยพี่
วันนี้เสียงมึงเบามากไทย
จุงบ๊อบเซิร์ฟ
หนึ่งอะไรนะ
เนี่ยกูที่โดนอุ้มเนี่ยมาแล้ว
สี่แปด
พอแป๊บนึงพี่
เซิร์ฟ
เหี้ยห้าสิบบาทก็ไม่มีขอห้าสิบ
จุงมึงอย่าเพิ่งพูดอะไรวะ
เลขอะไรพี่
จุงขาดเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
จุงอยู่ไหม
บ๊อบเซิร์ฟขาดคนละล้านหมดเลยเนี่ย
เซิร์ฟ
มีห้าแสน
มันเลยมันเลยมาสี่วันแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่
ตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าพอเงินมันไม่ครบแล้วเรายังทำอะไรไม่ได้เนี่ย จนกว่าจะรอลุงมางั้น ไอ้พวกที่จ่ายเกิน มึงก็เตรียมตัวไปแก้ตัวกับลุงแทนแล้วกัน แล้วถ้ามึงยังคิดว่าเขายังให้อภัยมึงอยู่ พวกมึงก็คิดเอาเองแล้วกันว่า ว่ายังไงมึงก็คุยกับเพื่อนมึงแล้วกัน
เพราะว่าผมอะถืออยู่เจ็ดล้านตอนเนี้ย
ผมเลข หนึ่งสองหนึ่งศูนย์พี่
เอาปะพี่ให้ไปแล้ว
ตอนนั้นที่ครูบอกว่าหนึ่งล้านก็คือจบถูกต้องไหม ถึงบูธเงินหนึ่งล้านมา
เพราะว่าถ้าจริงจริงๆแล้วถ้ามันจ่าย
จ่ายแบบไม่มีข้อแม้ต้องจ่ายทุกคนด้วยนะ
ครบ ใช่มันจะ
แม้แต่หัวหัวก็ต้องจ่ายทั้งหมดไม่เว้นแม้กระทั่งลุง
ไม่มีปัญหา
จ่ายนี้ขอเบิกตังค์หน่อย
โอเคตอนนี้มันไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ขอหน่อยขอสักสองแสนสองแสน
ไม่มีไม่ได้เข้ามามีให้ไหนล่ะ
โอเค หมดสิ้นแล้วห้าแสนกูไม่ได้จ่ายอีกแล้ว มึงจะเป็นยาอ่อนไอ้ควายกูก็เอาคืนเขา ก็เฮียแล้ว ไอ้เฮีย
คืออะไรนี่เป็นคน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เอาก็เอาไปจ่ายมันจะได้รู้ใช่ไหมอันนี้
นี่ได้ทุกอย่างเลยพี่ห้าสิบล้าน
โอเค
ได้โต๊ะครับยาด้วย
แล้วแล้วเราก็สรุปคือเราเป็นหนี้พี่ชาลีฟเท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบ ล้านใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดหารทุกคนนะหารทุกคนมันจะตกประมาณคนละสี่จุดห้าเอง
ก็เก็บเป็น ตังแก๊งอ่ะจ่ายพี่ชาลีฟ ต่อวันต่อวันต่อวันอันนี้ได้ไหมพี่ไทย
นี่ให้ให้มาตินจัดการอ่ะอันนี้ให้ให้มาให้มาติน
งั้นต้องแยกออกจากนี่
ใช่
แยกออกจากนี่ที่ส่งแก๊ง
มันต้องแยกกัน
ก็ต้องทำหนักขึ้นแค่นั้นเอง
มันไม่กระตือรือร้นไงมันทำเหมือนอยู่ไปวันๆอ่ะ เหมือนมีแค่อาวุธแล้วมันก็ไม่ไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ
อาวุธกากๆด้วย
คือคือที่พี่ผมคิดไว้อะตอนแรก
อีกสักครู่ ระบบทำลายยาน
แล้วแล้วแล้ว
มันก็คือ
พาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
แล้วมึงรู้ไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวลุงกลับมากูจะคุยเรื่องอาวุธ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
tier ต่อไปแล้วนะคือจะให้ดันสวิตช์เบสนะใครถือปากฉลามอ่ะ ไม่ให้ถือแล้วนะปากหลามอ่ะ
ตอนแรกที่ผมคิดไว้ก็คือจ่ายจ่ายทุกคนสี่สิบล้านแล้วตัวผมอะมีค่าสินสงครามอยู่อีกเจ็ดล้านมันก็จะขาดแค่อีกสามล้าน
ซึ่งสามล้านมันช่วยกันแป๊บเดียวคนละแสนก็จบ
เออใช่ไงพี่ตอนแรกผมคิดแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรตินเงินส่วนนี้พี่ยังไม่เอาหรอกเอา เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้เอางี้ดีกว่าก็คือเหมือนว่าติดพี่แล้วกันแต่ว่ามีตอนไหนค่อยค่อยค่อยมาทยอยจ่ายก็ได้พี่ไม่เร่งแล้วกัน แต่ว่า อันดับต่อไปอ่ะใครที่มีปากหลามอ่ะ ที่มันไม่มีไม้อ่ะมันก็ต้องเตรียมดันสวิตช์เบสแล้วที่มันไม่มีไม้นะที่ไม่เล่นปากหลามอ่ะ
อ่าเข้าใจพี่
อันนี้คือจริงๆมึงต้องดันนะเว้ยถึงมึงจะบอกตีไม่ติดแต่มึงต้องไปตีทุกวันอ่ะอย่างที่มึงเคยตีปืนอ่ะ เห็นไหมว่าแก๊งเราแม่งโดนขนาดไหนอะทุกวันเนี้ย ของเรามันฝีมือเรามีไว้แต่ของเรามันมันยังห่างอยู่ตอนเนี้ยมันปิดเขาไม่ได้อ่ะ ต้องขยันฟาร์มเว้ยเอาจริง ส่วนของพี่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันตินอันนี้ถือว่าพี่ออกไปก่อนไม่เป็นไร ว่าเอาบ้านก่อนแล้วกัน
ไม่ตอนตอนแรก คือผมไม่อยากให้พี่มารับรับจบ เฉย
ไม่เป็นไรมันมันพี่พี่พี่รู้อยู่แล้วเว้ย
มันมันต้องไม่ใช่พี่รับจบเว้ยพี่
พี่อ่ะพี่พี่รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วมัน
ๆใช่ใช่
มันก็หากันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็ยังทำตัวแบบเออระเหยอ่ะมันไม่กระตือรือร้นอ่ะพี่รู้อยู่แล้วไง
เออ ไม่มีเลยพี่
พี่ถึงบอกวันนั้นพี่ถึงบอกไทยว่าลองลองอีกรอบหนึ่งที่ลองไปตามเก็บเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่าผมผมก็ตามอยู่พี่พยายามทุกคนพี่ผมเจอหน้าผมก็ทวงเลย
ว่าไงโชค ได้ครับกระเป๋า
ไทยทำไมไทยเสียงเบาจัง
เจอหน้าผมก็รีบทวงเลยทุกคนอ่ะที่ว่ามีรายชื่อที่ว่ายังค้างอยู่
รถลบนะรถลบใครจอดรถหน้าบ้าน
มันอันนี้เว้ยมันอันนี้เกินไปแล้วเฮียแก๊งเราอ่ะมัน มันชิลเกินไปอ่ะพี่ว่านะตอนเนี้ย ขนาดพี่พี่มีเงินพี่ยังเข้ามาฟาร์มนะเว้ย ยังเข้ามาทำนู่นทำนี่ตลอดถามดิตอนบ่ายๆพี่ก็เข้ามาตลอด
อืม
ใครไม่ฟังมันก็รู้ตัวอยู่แล้ว มีให้เห็นอยู่แล้วนี่
พอมี story มันไม่มีของเล่นกันอีกอะ
เออ ขอบคุณการกดจำครับขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวลุงมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีก
มีแน่นอนอะเพราะว่าคุณจริงๆอะบ้านมันต้องจบตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วมันต้องจบแล้วอะ
ผมอึ้งเลยนะชาลีมีเงินในตัวร้อย M แล้วมันเขาขายลงขายรถเขา เขามีเงินที่ต้องได้อยู่แล้วของเขา
ที่ลุงเขาอยากให้ทำก็คือบ้านเสร็จแล้วที่พี่จำได้นะบ้านเสร็จแล้วแล้วก็ไปมีรถส่วนตัวที่พี่จำได้นะ แต่ ที่ว่า บ้านเสร็จแล้วเราก็ไปดันอาวุธเราดีกว่าแล้วก็เสื่องเรื่องเรื่องรถอ่ะแล้วพี่จะ support ไปก่อนก็ได้ตอนเนี้ยพี่ก็ยังพอมีให้ให้ใช้ให้ยืมอยู่ใน story อ่ะ แต่อาวุธมันต้องต้องไปต่อแล้วอ่ะอาวุธอะที่ใครอยู่ถืออาวุธแบบพวกปากฉลามอยู่อะไรเงี้ย มันน่าจะไม่ยากมั้งใช่ปะ ปืนมันยังตีกันไม่ได้เลยตอนนั้นนะปืนบอกห้า
ก็ตังตอนแรกมันจะไปขึ้นแล้วไง แต่ก็ตังก็มาช่วยแก๊งก่อนนะก็เลยไม่ได้ขึ้นแล้วไงเข้าใจปะ
ยังมีคนเป็นหนี้อยู่ไม่ใช่หรอใช่ปะในแก๊งเราอ่ะ
นี่ที่นุกกู้นอกระบบกันมาไง
อืมกู้เยอะอ่ะ
กันอยู่แล้วอะ
มี
เฮ้ย
บางคนเป็นสิบล้าน
โอ้ยมาด้วยกู กล่องนะ
แล้วมีเรื่องอะไรไหมเรื่องบ้านน่าจะไม่ขาดแล้วมั้ง
ไม่ขาดแล้วเนี่ยผมจะเอาตังค์ให้ทีที่ผมโทร โทรโอนตังค์